นิทานเรื่อง หมีพูห์กับขนมปังแสนอร่อย ณ ป่าร่มรื่นแห่งหนึ่ง มีหมีตัวอ้วนขนนุ่มชื่อว่าพู เขาอาศัยอยู่ในบ้านต้นไม้ใกล้ลำธารใส และมีเพื่อนๆมากมาย ทั้งกระต่ายทิงเกอร์ นกฮูก และลูกหมูพิกเล็ต พูนั้นชอบกินเป็นชีวิตจิตใจ โดยเฉพาะขนมปังน้ำผึ้งที่เขาคิดสูตรขึ้นมาเอง มันทั้งหอมนุ่มหวานพอดี จนใครได้กินก็ติดใจ วันหนึ่งพูตื่นเช้ากว่าปกติ เขารู้สึกหิวมากจนท้องร้องโคกคาก วันนี้เราจะทำขนมปังน้ำผึ้งสูตรพิเศษเลยล่ะ พูพูดพลางเดินฮัมเพลงไปที่ครัว เขาหยิบแป้ง น้ำตาล เนย น้ำผึ้ง และไข่ออกมาอย่างคล่องแคล่ว เขาร่อนแป้งด้วยความสนุก คลุกเคล้าด้วยรอยยิ้ม และใส่น้ำผึ้งหวานหอมที่เก็บจากรังผึ้งเมื่อวาน ขณะที่พูกำลังอบขนมปัง กลิ่นหอมก็ลอยฟุ้งไปทั่วป่า ไม่กี่นาทีต่อมา เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น เพื่อนๆแวะมาทีละคน กลิ่นอะไรหอมจังเลยพู พูทำอะไรอยู่น่ะ เราหิวเลย พูชะงัก เขามองไปที่ถาดขนมปังที่อบเสร็จพอดี มันมีเพียง6ชิ้น แต่เพื่อนมากันตั้ง5คน แล้วยังมีเขาอีก เขาลังเล จะพอกินหรอ เราหิวมากเลยนะ เสียงหนึ่งในใจพูว่า แต่แล้วเขาก็ยิ้มแล้วพูดว่า งั้นแบ่งกันคนละชิ้นเลยนะเพื่อนๆมาก่อน ขนมปังก็ต้องมีไว้แบ่ง ทุกตัวนั่งล้อมวงใต้ต้นไม้ใหญ่ กินขนมปังไป หัวเราะไป พูแม้จะได้กินแค่นิดเดียว แต่หัวใจก็อบอุ่นเหมือนขนมปังที่เพิ่งออกจากเตา หลังจากนั้นทุกวันอาทิตย์ เพื่อนๆก็จะมารวมตัวกันที่บ้านพู ช่วยกันอบ ช่วยกันชิม และแบ่งขนมปังกันอย่างสนุกสนาน คติสอนใจ ความสุขที่แท้จริงไม่ใช่การได้กินมากที่สุด แต่คือการได้แบ่งปันให้คนที่เรารัก ถ้าไม่อยากพลาดนิทานดีๆสนุกๆก่อนนอน ก็อย่าลืมกดติดตาม ช่องเรื่องมีอยู่ว่าทาง Facebook และ YouTube กันด้วยนะคะ